สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องแม่เหนียงพารวย channel ค่ะ มาวันนี้ก็แอดมินก็มีแนวทางของเลขหลานสาวมาฝากท่านผู้ชมค่ะ เป็นตัวเลขที่ค่อนข้างจะเข้าบ่อยเดินดีนะคะ บางงวดก็เข้าทั้งบนแล้วก็ล่างนะคะ บางงวดก็เข้าล่าง บางงวดก็เข้าบนนะคะ เป็นตัวเลขบนล่างนะคะ ปกติแล้วหลานก็จะส่งแนวทางมาให้นะคะ แต่ว่าแอดมินก็ขอดูก่อนนะคะ ก็ดูมาแล้วนะคะสองงวดนะคะสองงวดติดนะคะ ก็งวดที่ผ่านมานะคะแอดมินก็ เป็นสูตรนะคะ เป็นสูตรคำนวณนะคะ เป็นตัวเลขคำนวณนะคะ เป็นแนวทางตัวเลขคำนวณค่ะ งวดที่ผ่านมาก็เข้าทั้งบนแล้วก็ล่างเลยนะคะ งวดวันที่สองพฤษภาคมหกแปดนะคะ ตัวเลขทุกๆตัวเลขนะคะ ก็เป็นเพียงแค่แค่การคาดเดานะคะ ไม่มีใครสามารถทราบได้นะคะ ว่าตัวเลขจะออกอะไรนะคะ แต่แอดมินเห็นว่ามันเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างที่จะน่าสนใจนะคะ ตัวเลขเก้าชุดเก้าคู่ค่ะ แอดมินก็เลยนำมาเสนอให้กับท่านผู้ชมเพื่อเป็นแนวทางนะคะ แล้วก็ นี่ก็คือของงวดเอ่อสิบหกเมษายนนะคะ ก็เข้าที่แปดห้าตรงๆนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังตัวเลขแนวทางนะคะแอดมินก็ต้องขอฝากคำเตือนนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ทุกๆตัวเลขทุกๆแนวทาง มีเข้ามีหลุดค่ะ ไม่มีใครทราบได้นะคะว่าตัวเลขจะออกอะไรนะคะ ก็การคำนวณนะคะก็เหมือนกับการคาดเดานะคะ เราก็อยากจะให้ตัวเลขเข้านะคะ ก็มาลองดูกันนะคะ ว่างวดวันที่สิบหกพฤษภาคมหกแปดนี้จะเป็นยังไงนะคะ จะเข้าต่อเนื่องหรือเปล่านะคะ เราก็มาลุ้นไปด้วยกันนะคะ ตัวเลขไหนตัวเลขดีตัวเลขเด็ดแอดมินก็อยากที่จะเอามานำเสนอนะคะ ก็ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางแล้วก็เพื่อเป็นแค่ความบันเทิงก็ได้นะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ ตัวงวดนี้นะคะ สิบหกพฤษภาคมหกแปดนะคะ ก็มาลุ้นไปด้วยกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงจะเข้าหรือเปล่าแอดมินจะเขียนให้ใหม่นะคะ เป็นตัวเลขสูตรคำนวณของหลานสาวที่ทำงานอยู่ที่ระยองนะคะ เมื่อก่อนเขาก็ส่งตัวเลขให้แอดมินแล้วก็ค่อนข้างที่จะเข้าบ่อยเดินดีนะคะแต่ก็ห่างหายไปนานเหมือนกันเพราะแอดมินไม่ค่อยมีเวลาติดต่อนะคะ งวดนี้นะคะก็มาลุ้นไปด้วยกันนะคะจะเป็นยังไงนะคะ เป็นเจ็ดนะคะ แปดแล้วก็เก้าจะมาไหมคะ มาลุ้นไปด้วยกันนะคะถ้าเจ็ดมานะคะเจ็ดมานะคะเจ็ดอะไร เจ็ดห้านะคะ เจ็ดหกเด้อ แล้วก็ทาเบิลนะคะทาเบิลนะ เบิลไปที่เจ็ดเจ็ด ทุกๆตัวเลขทุกๆแนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ ถ้าแปดมาแปดจะมาอีกไหมนะคะ แปดห้ามาแล้วจะมาอีกหรือเปล่า ก็ถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้เลยนะคะก็ แปดห้าแปดหก แปดเจ็ดจ้า เก้าละคะถ้าเก้ามา เก้าห้าเด้อ เก้าหก แล้วก็เก้าเจ็ดค่ะ จะมาให้เห็นสักคู่ไหมนะก็มาลุ้นไปด้วยกันนะคะสำหรับงวดวันที่สิบหก พฤษภาคมหกแปดนี้นะคะเด่นเจ็ดแปดเก้านะคะจับคู่เจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดนะคะ แปดห้าแปดหกแปดเจ็ด เก้าห้าเก้าหกแล้วก็เก้าเจ็ดนะคะชอบตัวไหนก็ค่อย ลงทุนตัวนั้นนะคะการลงทุน มีความเสี่ยงสูงโปรดใช้วิจารณญาณแล้วก็สติเยอะๆนะคะ แอดมินดูมาสองงวดก็ค่อนข้างที่จะเข้า บ่อยเดินดีนะคะก็มาลุ้นงวดนี้กันนะคะว่าจะเข้าหรือเปล่านะคะ ก็ขอกำลังใจจากทุกท่านด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะแอดมินก็พยายามเต็มที่แล้วนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่คอยติดตามรับชมรับฟังแล้วก็ให้กำลังใจกับแอดมินมาตลอดนะคะก็ขอให้ทุกท่าน เฮงเฮงเฮงปังปังปังรวยรวยรวยทุกท่านเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดมินก็มีตัวเลขแนวทางมาฝากเพียงเท่านี้นะคะท่านใดที่มีตัวเลขดีๆตัวเลขเด็ดๆแม่นๆก็ มาคอมเมนต์มาคุยกันได้เลยนะคะ ก็ถือว่ามาเป็นสะพานบุญให้แก่กันและกันนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ก็ต้องขอขอบคุณแล้วก็ สวัสดีค่ะ